ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นคลิป วี ไอ พี นะคะสำหรับท่านที่สนอกสนใจนะคะ ในเหล็กไหลเขาอึมครึมและแร่เกาะล้านนะคะ คลิปในวันนี้นะคะ เป็นคลิปตรงกับวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับผู้ที่มีอุปการะคุณก่อนหน้านี้นะคะสำหรับคลิปวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะคะหนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปก่อนหน้านี้นะคะก็คืออ่ามีผู้อุปการะคุณนะคะ ได้เช่าบูชาไปหมดแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่อัปเดตเลยนะคะ วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ จัดเขาเรียกว่าจัดเลยดีไหมคะอ่านะคะสำหรับชิ้นแรกนะคะ โปรโมชั่นยังมีเหมือนเดิมนะคะสำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ชิ้นแรกนะคะ บูชานะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีไม่ฟรีค่ะ จะบอกว่าฟรีค่าจะส่ง ขออนุญาตคิดค่าจะส่งนะคะ ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าหากรับสองชิ้นนะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ ก็คือ หนึ่งพัน บาทค่ะ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งเลยนะคะ เรามาเริ่มกันชิ้นแรกค่ะ ชิ้นนี้นี่พิเศษมากๆเลยบอกเลยนะว่า ถ้าท่านนะคะที่กำลังชมคลิปนี้อยู่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ อื้อหือ เขาเรียกว่าห้ามใจตัวเองอยู่นี่ไม่ได้แล้วนะ จะบอกว่าห้ามใจไม่อยู่จริงๆ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นแรกชิ้นที่หนึ่งเป็นไงคะ จากที่เคยได้พูดคุยนะคะ ได้รับคำปรึกษานะคะ จากพระอาจารย์นะคะ รูปหนึ่ง อาจจะบอกว่าท่านหนึ่ง ต้องบอกรูปหนึ่งใช่ไหมคะ ท่านก็เคยแนะนำไว้นะคะ ว่าเวลาที่เราบูชาเหล็กไหลเขาอึมครึม หรือว่าจะเลือกเหล็กไหลเขาอึมครึมนะ ให้เลือกตามฮวงจุ้ยนะ ก็คือมีทั้งภูเขาลำธารแม่น้ำประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้พระอาจารย์ท่านก็แนะนำมาด้วยนะคะ ก็อันนี้เนี่ยเขาจะแบบว่า อื้อหือ นะ นานๆจะเห็นแบบนี้ที ก็เลยเอามาให้ชมกันเลยนะคะ สำหรับชิ้นนี้นะคะ เป็นชิ้นที่หนึ่งนะคะ จริงๆเนี่ยกะว่าจะถ่ายคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เมื่อวานตรงกับวันที่เก้าพฤษภาใช่ไหมคะ เป็นวันจันทร์ด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นวันแห่งมหาเสน่ห์นะ วันจันทร์นะคะ แล้วเป็นวันที่เก้าด้วย แต่โอ้โหฝนตกทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ก็ตกนะคะ แต่วันนี้ฝนตกแดดออกแล้วนะคะ ก็เลยมาทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ คือชิ้นที่หนึ่งนะคะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ ก็มีทั้งเจ็ดสีแล้วก็งอกขึ้นมางามมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะ ชิ้นที่สองนะคะ ชิ้นที่สองนี่ก็ อื้อหือ ปกติเนี่ยเราจะพบเจอนะเหล็กไหลเขาอึมครึมที่แบบว่าสีดำซะส่วนใหญ่นะคะ สีดำซะส่วนใหญ่นะคะ น้อยมากที่จะเจอแบบมีสีสันแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยนำมาให้ชม สิบสอง ชิ้นเลยนะคะ และทั้ง สิบสอง ชิ้นนะคะ มีสีสันแบบนี้หมดเลยนะคะ แต่ว่ารูปพรรณสันฐานอาจจะแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าเป็นเสน่ห์ของแต่ละชิ้นเลย เรียกว่าเป็นเสน่ห์ของเขานะคะ ชิ้นนี้นะคะ อาจจะไม่เต็มกรอบเห็นไหมคะ นะ แต่ว่าเขาก็มีความงามอีกแบบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาวัดขนาดกันนะคะ เผื่อว่าหลายๆท่านอาจจะต้องถามว่าขนาดเท่าไหร่นะ เท่าเดิมไหมนะคะ ก็ขนาดนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ เท่ากันหมดนะคะ ก็คือขนาดวัดจากข้างในกรอบนะคะ ก็คือ สามจุดสี่ เซนติเมตรนะคะ ส่วนความกว้างนะคะ ความกว้างนะคะ ความกว้างก็ประมาณนะคะ สองจุดเจ็ด ไหม สองจุดเจ็ด เซนติเมตร ประมาณนี้นะคะ สำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมจะเป็นการเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ บางท่านบอกว่าไม่ชอบกรอบ แกะกรอบให้ได้ไหม แกะได้ค่ะนะคะ แล้วเราก็ส่งกรอบให้ด้วยนะคะ ให้ทั้งเหล็กไหลไปด้วย แล้วก็ส่งกรอบไปให้ด้วยนะคะ เผื่อสนอกสนใจอยากจะนำ นำมาเข้ากรอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ชิ้นที่สอง ต่อมาชิ้นที่สามนี่บอกเลยว่าชิ้นที่สามเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ชอบ ชอบ จะบอกว่าชอบทุกชิ้นเลย <laughs> นะ ส่วนชิ้นที่สามนะคะ เขาจะแบ่งแบบเป็น เป็นชั้นๆน่ะ เป็นเหมือนชั้นหินเห็นไหมคะ layer นะ เป็นชั้นของเขานะ ฟังเสียง ฟังเสียงแอปไปแล้วก็มีเสียงนกคอตามนะคะ อืม นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าชิ้นที่สามเนี่ย อื้อหือ งดงามมากๆเลย เจ็ดสีวิบแวบนะคะ แล้วก็มีเห็นเป็นชั้นอย่างนี้ด้วยนะคะ นี่คือชิ้นที่สามนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เคยมีแบบว่า ท่านนะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ จากฝั่งริมฝั่งโขงนะคะ สปป.ลาวนะคะ สอบถามมาเนาะ แบบว่าคอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ ว่า เอ่อ ส่งสปป.ลาวไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่งนะคะ ส่งนะคะ แบบไม่ต้องกังวลค่ะ ส่งได้นะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้นะ ก็เพิ่งจะส่งไปที่ไต้หวันเลยนะคะ ก็ส่งทางใช้บริการของไปรษณีย์ไทยนะคะ จัดส่งไปให้นะคะ ก็เวลาคิดค่าจัดส่งก็คิดค่าจัดส่งตามจริงนะคะ นี่ค่ะ สำหรับชิ้นที่สาม ถ้ายังไงก็โทรเข้ามาสอบถามได้หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูชิ้นที่สี่กันค่ะ ท่านไหนที่ได้ชมคลิปนี้เราจะต้องแบบว่าห้ามใจเท่าไหร่ <laughs> นะ คือห้ามใจไม่อยู่จริงๆ เพราะว่างามทุกชิ้นนะคะ เห็นไหมคะ งามมากๆเลยนะ สำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ หลายๆท่านนะคะ ที่ชื่นชอบธาตุกายสิทธิ์นะ แบบส่วนตัวนี่ก็ชอบธาตุกายสิทธิ์เหมือนกันนะคะ ก็คือชอบในด้านพุทธคุณด้วยนะคะ โดยส่วนใหญ่ธาตุกายสิทธิ์นี้จะมีพุทธคุณหลักๆเลยนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมนะ คือเราก็ชอบตรงนั้น เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับด้านพบปะผู้พูดคุยพบเจอผู้คนใช่ไหมคะ ก็อยากจะให้ผู้คนเนี่ยเมตตาประมาณนี้นะคะ ก็ได้ได้พุทธคุณนะคะ ของธาตุกายสิทธิ์นี่แหละที่มาช่วยนะคะ แล้วก็บางท่านนะคะ ก็อาจจะทำงานอาชีพที่เสี่ยงใช่ไหมคะ ก็อยากได้เกี่ยวกับเรื่องมหาอุดนะ มหาอุดแคล้วคลาดนะคะ ซึ่งธาตุกายสิทธิ์นี้ก็มีพุทธคุณทางด้านนั้นเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นชิ้นที่ห้า สวยใช่ไหมคะ ชิ้นหนึ่งนี่พูดไปหนึ่งนาที <laughs> นะ ชิ้นที่ห้านะคะ ชิ้นที่ห้าแล้ว คือสวยทุกชิ้น คือไม่รู้จะบรรยายยังไงนะ ให้ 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 ให้ทุกท่านได้ชมกันนะ ว่าแต่ละชิ้นงาม งาม งามมากๆนะ แต่ว่าแต่ละชิ้นนี่คือเขาจะงามเป็นแบบว่าเป็น เป็นเฉพาะของเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นที่หก เห็นไหมคะ ชิ้นที่หกนี่เห็นไหมคะ เขาจะงอกๆขึ้นมาอย่างเงี้ยด้วย เนี่ยค่ะ นะ ต้องขอขอบพระคุณมากเลยพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะ ไม่ได้ขออนุญาตท่านนะคะ ก็ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะคะ เมื่อคลิปวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่เอาคลิปขึ้นได้แป๊บเดียวค่ะ ท่านโทรมาเลยนะบอก โยมอาตมาเอาสองชิ้นนี้นะ นะคะ โอ้โห ต้องปลาบปลื้มมาก ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ นะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปอยู่ลำปางซะเยอะเลยนะคะ สำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ แล้วก็ไปไต้หวันด้วยนะคะ อยากส่งจังเลย สปป.ลาวนะคะ ทักมาได้นะคะ อยากส่งมากเลยนะคะ ส่งได้นะ ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ ส่งได้จ้า อ่ะ นี่นะคะ นี่คือชิ้นที่เจ็ดค่ะ ต่อมาเรามาดูกันชิ้นที่แปด สวยทุกชิ้นใช่ไหมคะ นั่งพินิจพิเคราะห์กันนะคะ เพราะว่าเหล็กไหลเขาอึมครึมนี่เขาจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะ จะแตกต่าง จะแตกต่างกับ อ่า แร่เกาะล้านอย่างหนึ่ง คือแร่เกาะล้านเขาจะเป็นสีดำ สีดำสนิทอย่างเดียวนะ ไม่มีสีอื่นนะ แต่ถ้าเป็นเขาอึมครึมเนี่ย เขาจะมีแบบ หลากหลายสี หลากหลายสีสัน ยิ่งหลากหลายสีสันนี่คือยิ่งพลังของท่านน่ะก็ยิ่งจะสูง ยิ่งจะเยอะประมาณนั้นนะคะ วิธีการบูชานะคะ แล้วก็คาถาต่างๆ วิธีการอัญเชิญเข้าบ้านนะคะ แอดจะมีใบแนบ ใบกำกับแนบไปให้ด้วยนะคะ ท่านที่บูชาไปแล้วไม่ต้องกังวลนะว่า เอ๊ะ ได้ไปแล้วเนี่ยจะบูชายังไงนะคะ เราจะมีใบแนบ ใบแนบวิธีการบูชา คาถาบูชานะคะ แนบไปให้ด้วยค่ะ นี่คือชิ้นที่แปดค่ะ วันนี้นะคะมีทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะคะ ดูกันไปยาวๆนะ สิบสอง ชิ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นชิ้นที่เก้านะคะ แต่ละชิ้นเนี่ย วันนี้ก็เนี่ยค่ะ รอให้ฝนหยุดตกนะคะ พอฝนหยุดตกแดดมาค่ะ อื้อหือ ชอบมากเลย ชอบตรงที่ว่าเวลาเหล็กไหลเขาเจอแดดเนี่ย อื้อหือ นะ เขาจะโชว์ความงามเปล่งรัศมีเหมือนคล้ายๆแบบฝนตกเสร็จแล้วรุ้งเจ็ดสีโผล่ขึ้นมาอะไรประมาณนี้ค่ะ นะ อันนี้เหล็กไหลท่านก็แบบว่า เปล่งปลั่งมากๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าใครได้บูชาด้วยนะ แล้วแบบว่าถูกโฉลกถูกจริตกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีสันนะคะ หรือว่าการงอกนะคะ การขยายเนี่ยก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่บางท่านนะอาจจะไม่ได้ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงจากที่เราเห็นนะ อาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงจากเรื่องหน้าที่การงานฐานะการเงินอะไรเงี้ยด้วยนะ จะบอกให้ อ่ะ อันนี้สำหรับชิ้นที่เก้าค่ะ และชิ้นที่สิบ ชิ้นที่สิบนี้แอลว่าสวยมากๆเลยนะ อีกชิ้นหนึ่งที่ชอบ คือได้เหล็กไหลเขาอึมครึมมานานแล้วนะคะ มานานแล้วตั้งแต่สมัยที่ เคยไปที่ถ้ำเขาอึมครึมเลยนะคะ ได้มีโอกาสนะคะ ไปที่ถ้ำแล้วก็ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ก็คือมีนายพรานพาพาเข้าไปนี่แหละค่ะนะคะ ก็ได้มา เพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบธาตุกายสิทธิ์ด้วย อยากได้พุทธคุณของธาตุกายสิทธิ์นี่แหละ มาใช้ในเรื่องหน้าที่การงานนะคะอ่ะนี่ก็เป็นชิ้นที่เก้าและชิ้นที่สิบ นะคะ พูดไปพูดไปเม้าท์มอยไปแล้วก็นำมาให้ชมกันนะ สนอกสนใจก็ทัก LINE ไอ ดี มาได้นะคะ หรือโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ บางท่านไม่เล่น ไลน์ ใช่ไหมคะ ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ อันนี้นะคะสำหรับ ชิ้นที่สิบ ชิ้นที่สิบแอลว่าสวยนะ ชิ้นที่สิบนี่จะคล้ายๆกับชิ้นที่ชิ้นที่สามเนาะ แบบเป็น layer ให้เห็นความงดงามนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูชิ้นที่สิบเอ็ดกันนะคะ สิบเอ็ด และสิบสองคู่กันเลย นะคะ เพราะบางท่านก็ สะดวกนะคะ บูชาหนึ่งชิ้น บางท่านก็สะดวกบูชาแบบแพ็คคู่สองชิ้นนะคะ ก็พินิจพิเคราะห์กันนะคะว่าชิ้นไหนนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านจะชอบไม่เหมือนกันนะ ถ้าเห็นปุ๊บปิ๊งปั๊บเนี่ยต้องรีบเลยนะ เพราะว่าบางท่านก็ใจตรงกันชอบชิ้นเดียวกันนะคะ แต่ท่านไหนเร็วกว่า <laughs> ท่านไหนเร็วกว่าทักมาก่อนนะคะ ต้องขออนุญาตให้ท่านนั้นก่อนนะคะ นี่ค่ะสำหรับชิ้นที่สิบเอ็ดและสิบสองอ่าเดี๋ยวอาจจะแพนกล้องเนาะซูมให้เห็นกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่เดี๋ยวขออนุญาตปลด ปลด อ่าปลดมือถือก่อน อาจจะสั่นนิดนึง เรามาเริ่มกันนะคะสำหรับชิ้นหนึ่งค่ะ ชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นที่สอง เห็นความงามไหมคะ แต่ละชิ้นเนี่ย งามกันไปคนละแบบเลยนะคะ ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้า และหกค่ะ เห็นชิ้นที่หกไหมคะ นี่ชิ้นที่หก เนี่ยค่ะก็งอกขึ้นมาเหมือนกัน ซึ่งก็ไม่แตกต่างกับชิ้นที่หนึ่งเลย ชิ้นที่หนึ่งก็งอกขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ งอกขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยค่ะ ต่อมา ชิ้นที่เจ็ดค่ะ โอ้โห ชิ้นที่แปดนี่แบบ โอ้โห เห็นสีไหมคะ สีงามมากๆเลยนะคะ ชิ้นที่เก้านะ ชิ้นที่เก้าก็มีงอกขึ้นมา เห็นไหมคะ อันนี้เหมือนกระซิบกันเลย <laughs> กระซิบข้างหู และนี่ชิ้นที่สิบ นะคะ เป็นความงามที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะ ธาตุกายสิทธิ์ที่มีฤทธิ์อยู่ในตัว และนี่ก็คือเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ และต่อมาค่ะ เดี๋ยวอาจจะนำมาให้โชว์กันนะคะ สำหรับแร่เกาะล้านนะคะ ก็จะมีชิ้นที่หนึ่ง สอง เห็นไหมคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เปรียบเทียบให้ชมกันแบบชัดๆนะคะว่าแต่ละอันนะคะสำหรับแร่เกาะล้านนะคะ สันฐานจะเป็นสีดำมันวาวนะคะ บางชิ้นอาจจะมี ดินนะคะติดบ้างนะคะ บางชิ้นอาจจะไม่มีดินติดนะคะ และที่สำคัญก็จะเป็นแบบประมาณว่าเขาเรียกว่าเออเป็นเหมือนไข่ไข่ปลาช่อน ไข่กุ้งอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือแร่เกาะล้านนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมกันทีละชิ้นอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวเอามือถือเก็บใส่ขาตั้งกล้องเหมือนเดิมก่อนนะคะ สักครู่นะคะ อาจจะสั่นนิดนึง นี่ค่ะ อืออ่า ใส่ขาตั้งกล้องเรียบร้อยแล้ว ต่อมาค่ะ เรามาดูแร่เกาะล้านนะคะ แร่เกาะล้านนี่บอกเลยว่าพุทธคุณนี่แคล้วคลาดแบบ เห็นได้ชัดเลยนะคะสำหรับแร่เกาะล้าน ปึ้ง อ่า เดี๋ยวกดซูมนิดนึงนะคะ เพราะว่าแร่เกาะล้านเนี่ยชิ้นจะเล็กกว่าเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ความสูงนะคะ ประมาณนะคะ ประมาณนะคะ สองจุดหก สองจุดหก สองจุดเจ็ด เซนนะคะ ส่วนความกว้างนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เนาะ หนึ่งจุดเจ็ด เซนประมาณนี้นะคะสำหรับแร่เกาะล้านนะคะก็เคยเห็นแบบว่า ตอนที่ศึกษาหาข้อมูลเนาะเรื่องแคล้วคลาดเป็นหลักเลย แคล้วคลาดมหาอุดสุดยอดมากนะคะ เพราะว่าเคยมีเคสที่แบบว่าในครอบครัวนะคะ ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ แล้วก็มีเด็กนะคะ มีน้องนะคะ คนหนึ่งที่รอดชีวิตนะคะ นอกนั้นคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตเลยนะคะก็อันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ แต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัย เพราะว่าทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยน้องเขามีแร่เกาะล้านแขวนอยู่กับตัวด้วยนะคะ นี่ก็เป็นพุทธคุณอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นวิจารณญาณยังไงวิจารณ วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมด้วยนะคะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ โดยส่วนตัวนะก็เชื่อนะคะว่าถ้าหากเรามีความเชื่อมั่นและศรัทธาค่ะ ปาฏิหาริย์จะบังเกิดแน่นอนนะคะ อันนี้นะคะสำหรับแร่เกาะล้านนะคะ เลขหนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองเอาแบบแพ็คคู่กันเนาะ หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองนะคะ ให้ชมกัน สำหรับแร่เกาะล้านนะคะ ก็ยังมีโปรพิเศษเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งชิ้นนะ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ขออนุญาตคิดค่าส่งเนาะ ขออนุญาตคิดค่าส่งเป็น ห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ หนึ่งชิ้น แต่ถ้าบูชา สาม ชิ้นนะคะ ฟรีค่าส่งค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ โปรนี้นะ มีตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ ตั้งแต่เริ่มทำคลิปจนถึงปัจจุบันนะ วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เพื่อที่อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้มีของดีๆนะคะ ไว้พกติดตัวไว้บูชากันด้วยนะคะ เราได้พุทธคุณของธาตุกายสิทธิ์ด้วยนะคะ อันนี้เป็นหมายเลขสาม แล้วก็หมายเลขสี่ค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ วันนี้นะคะแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้างฝนตกไหมเอ่ยที่นี่ตกแรงมากนะคะตกแรงมากเป็นชั่วโมงเลยนะคะนี่เพิ่งเพิ่งเพิ่งหายตกแล้วก็แดดมาเลยนะคะ อันนี้ชิ้นที่ห้าและชิ้นที่หกค่ะ นี่นะคะชิ้นที่ห้าชิ้นที่หกชัดไหมคะ และเกาะล้านนะคะจะเป็นการเลี่ยมแบบนี้ค่ะปิด ปิดผนึกนะคะปิดผนึกอย่างนี้นะคะแร่เกาะล้าน ห้าหกนะคะและเกาะล้านจะมีให้ชมกันแค่ เก้าชิ้นนะคะมีเก้าชิ้น ห้าหกแล้วเจ็ดแปดเก้าพร้อมกันนะคะ นี่ค่ะ เจ็ดแปดเก้านะคะสำหรับ แร่เกาะล้านนะคะ สนอกสนใจก็ทัก ไลน์ ไอ ดี นะคะหรือว่า จะโทรเข้ามาร่วมพูดคุยได้นะคะบางท่านไม่เล่น ไลน์ ก็โทรมาได้นะคะโดยส่วนใหญ่บางท่านก็นั่งชม YouTube แล้วก็ไม่ไม่เล่น ไลน์ นะคะก็โทรมานะคะโทรมาได้ค่ะจัดส่งให้นะคะสปป.ลาวก็ส่งนะเจ้า ไม่ใช่สิโดย <laughs> โดยค่ะ นะเคยไปเที่ยวเหมือนกันค่ะไปเวียงจันทน์นะคะชอบมากๆเลยไปเดินตลาดเช้าแล้วก็ไปไหว้วัดพระแก้วด้วยนะคะที่สปป.ลาวแล้วก็ไปไหว้แม่ศรีเมืองด้วยนะคะนี่ค่ะแต่ตอนนั้นไปนี่ก็ก่อนโควิดนะคะ <laughs> ตั้งแต่โควิดมานี่ยังยังยังไม่ออกไม่ออกต่างจังหวัดบ่อยเท่าไหร่นะคะอ่ะนี่นะคะสำหรับ แร่เกาะล้านเจ็ดแปดเก้านะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้คลิปเราไม่ยาวมากนะคะคลิปแบบสั้นๆนิดเดียวนะคะให้ท่านให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะสำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมและก็แร่เกาะล้านนะคะสนอกสนใจทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยเอาชิ้นที่หนึ่งมาอวดต่อนะคะขอขอบพระคุณในการติดตามรับชมนะคะก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปคนนี้นะคะฝากกดไลค์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปขึ้นมาปุ๊บเนี่ยกระดิ่งเนี่ยก็จะคอยเตือนนะบอกมีคลิปใหม่มาแล้วจ้านะจ๊ะก็จะได้ชมกันด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะกับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ